สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันเกิดของนันนะคะ นันจะมา unbox birthday gift นี่ ก็เป็นของขวัญวันเกิดจากคุณสามีนะคะ มาดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นอะไร ตื่นเต้นมาก แทนแทนแทน หอมมาก เชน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  ชิงดิง น่ารักจังเลย Happy birthday to me.